สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้จะมา เปิดกล่องลุ้นเนื้อกันอีกรุ่นนะครับรุ่นเมตตามหาลาภนะครับผม หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับผมจังหวัดหนองบัวนครสวรรค์นะครับ ดูนะครับ เหรียญนี้ สวยนะครับ ดูนะครับว่า ผมจะได้เนื้ออะไรกัน มาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ สีเดิมๆนะครับ ทรงคล้ายๆเหรียญเจริญพรนะครับผม มาดูนะครับ ลุ้นมาพร้อมกันเลยนะครับผม มา ดูนะครับ ว่าจะได้เนื้ออะไร โอ้ เห็นข้างหลังนี่ เนื้อทองแดงมาแล้วครับดูนะครับข้างหน้าว่าจะลงยาหรือเปล่า โอ้โหไม่ลงยานะครับ เหรียญทองแดงนะครับเนื้อทองแดงนะครับผม หมายเลข495นะครับนี่ แล้วก็ต่อโค้ด ด้านนี้นะครับ เหรียญมหาลาภ ดูนะครับผมนี่ สวยไหมครับ ไม่ต้องลงยาก็สวยนะครับดูใกล้ๆครับผม ดูนะครับ เป็นไงครับทุกคน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับผม ดูคลิปหน้านะครับว่าผมจะ ได้รุ่นไหนและมาลุ้นเนื้ออะไรทุกท่านชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ